เมื่อกี้พอดีว่าคลิปหลุดนะครับเขาบอก max size อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้จะคือ อี พี สองนะครับ
อี พี สองแบบหลุดไม่รู้ตัวเนาะ
นี่คืออัดอัดเวลาเดียวกันเลยนะครับเนี่ยมีสาม อี พี นะครับ ถ้าถ้า
สิบอี พี พอปะ
เคสิบ อี พี นะครับ เราจะแจกแบบนี้เลย อี พี ที่สิบเอ็ดนะแจกแน่นอนอาจจะตก อี พี ที่สิบเอ้ยอะไรวะ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ แจกแบบนี้นะครับ
ทำไมแม่งมีแต่ต้นไม้ขาว
ก็มันป่าไม้บริชนี่ ไม่งั้น ไม่งั้นจะไปทำ ไม่งั้นจะไปตัดไม้ขาวมาสร้างสถานีรถไฟได้ไงล่ะ
ถ้าเกิดใครสงสัยว่าเอิ่ม
เอิม
ผมเป็นน้องคุณนิกับใช่เลยครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ห่างกันแค่สามปีนะครับอย่า
ใช่ครับใช่ เขาอายุแปดสิบสอง
เออใช่ครับว่าเขา
เขาเขาแปดทับศูนย์สิบสอง
โดนฮีโร่บายตบอีกแล้วตอนตัดไม้เสร็จต้นไม้นี่
<laughs> เดินชนต้นไม้หรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวลองดูลองดู
เอ้ย ลองเดินชนทอสดิทอสจะไหม้เราหรือเปล่า เอ้ยเอ้ย ไม่ ร้อนเลย
ดูได้
I'm die I'm die เพราะหลอดอาหารหมดนะเนี่ยจำได้เลยใช้ mod hunger อะใช้ mod hunger แล้วหลอดอาหารหมดตายเลย เผ็ดเลยไม่อยากใช้อีกแล้ว mod นี้ โหดเกิน
คุณทำไมยืนนิ่งขนาดนั้น
กินอาหารก็กินไม่ได้
ยืนไม่ได้
กินไม่ได้นะ จนกว่าเลือดจะลดอะกินไม่ได้ เอามาทำแมวอะไรอ่าออกมาข้างนอกหน่อย
ไม่
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ไม่
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ดูน่ะอะไร
มีเค้กให้ก้อนหนึ่ง
ไม่ใช่วันเกิด
Happy birthday to you Happy birthday นี่นะ มาดูดิ เนี่ยเค้กวันเกิดเนี่ยครบรอบสามขวบเนี่ย เนี่ยเค้กเนี่ยหนึ่งสองสาม
ครบรอบสามขวบเราอายุแปดขวบมันใช่ไหมเนี่ย
Happy birthday to Summer Fest เย่ทุย สเมิร์ฟแล้ว
รู้สึกว่ามันแหลกแน่ดูพอเปิดกล่องสักพักมันถึงมา
ไม่แหลกได้ไงล่ะครับ คนเปิดเซิร์ฟนี่แทบตายอ่ะ ดูสิ ดูสิ
ปั๊มไม้แป๊บนึง
เออถ้าแบตหมดจะไปทำอะไรกันดี
เออทำไงล่ะ
ก็ไม่ได้เล่นใหม่ครับอะก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อย เพราะพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว ไม่ได้ลงคลิปอีกแล้ว ทุยเราเล่น อาจจะได้ลงแบบนานๆที่ลงอ่ะ เสาร์อาทิตย์ที่ลง ดึกๆ ประมาณสองทุ่มสามทุ่มจะลง เพราะช่วงนั้นเป็นเลิกงามยามดี
โคตรมาก
ที่ไม่มีใครมาขัดขวางการแคส เอ่อตัดมาตัดสองต้น เอ้ยตัด เอาตัดแล้วมาเอามาสองอันนี่ไม่ต้องตัดเลยดีกว่าเสกเสกยังจะดูดีกว่า
รู้สึกเป็นบ้าแหละกับ
รู้ไหม
พนักงานบุกรุกแจ้งตำรวจโทรศัพท์อยู่ไหนนี่โทรศัพท์
ไอ้แจ้งไม่ได้
ฮัลโหลคุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
<laughs> เอ้ยไม่รู้อะไร
คุณตำรวจมาที่โรงแรมหกเก้าสองสี่แล้วครับโอ้ย
เอ้ย เอ้ยวางดอกไม้ให้หน่อยครับคุณลูกค้านี่
พนักงานบุกรุกออกไปไป
เอ้ยผมเป็นพนักงานนะครับผมมาตรวจสอบความปลอดภัยให้คุณเนี่ยผมเป็นตำรวจเนี่ยผมเป็นตำรวจดูที่ชุดเกราะกันกระสุนเนี่ยเห็นปะเนี่ย ชุดเกราะกันกระสุน เห็นเปล่าผมไม่ได้มีฐานะบุกรุกผมแค่มาค้นเฉยๆเดี๋ยวเอาหมายค้นมาให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะทำหมายค้นมาให้ดูแป๊บนึงไปตัด sugar cane เอา paper กัน
เอา
<laughs> เดี๋ยวผมเอาหมายค้นมาให้ดูครับผมศึกษาเรื่องการงานมาอย่างดี เดี๋ยวทำหมายค้นแป๊บ
ทำไมมันปั๊มไม่ได้
อ่ามันล็อกสวัสดีหมูน้อยสวัสดีพี่ขวัญ ไม่พี่ขวัญเป็นอย่างนี้ พี่ขวัญมาอยู่ในร่างหมูน้อย
ขวัญข้าวขวัญขี้
อ่าบอกพี่ขวัญแน่ อ่าทำไม sugar cane ไม่โตเลยวะ ปลูกเป็นสิบปลูกปลูกเกินสามสิบต้นแล้วนะเนี่ย เฮ้ยทำไมฟ้ามันครึ้มๆฝนต้องตกแน่เลย
ตกได้ด้วยเหรอ
หมายถึงใน มันถึงใน Minecraft นะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกพูดอย่างนั้นแหละ
เนี่ย
ภาคไหนไม่รู้กว่าจะได้ ประมาณ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ อ่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะปั๊มได้วะ
เออพอดีว่าชาติหน้า ถุยเราเล่น เอาเดี๋ยวขอขึ้นไปผมขอขึ้นไปตรวจห้องคุณหน่อยนะผมเป็นตำรวจผมเป็นตำรวจ
เชิญ
<laughs> ผมมีชุดเกราะด้วยเออจริงๆน่าจะทำชุดเกราะหนังให้มันดูดีๆกว่านี้หน่อย หนังหมา คุณอยู่ในห้องสิครับไปไหนจะทำ
ไปตัดไปตัดไม้
จะ มืดแล้วเนี่ยมานอนเดี๋ยว creeper เกิดตาย
ผมปิด difficulty ครับ
เออน่าขึ้นมาเหอะเดี๋ยวให้ดูหมายค้นขึ้นมา
หมายคุ้น
มาเดี๋ยวโยนหมายค้นให้ดูสามแผ่นเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดินออกมานอกประตูอ่ะอย่าเพิ่ง อ่ะเดินออกมาตรงหน้าประตูผมโยนหมายค้นให้แล้ว ออกมาดูหน้าประตู
โอ้ยรบกวนการนอนคุณตำรวจ
เอาหมายค้นไปดูดิค้นให้จะจะค้นให้เผื่อมียาบ้ายาอีอยู่ในนี้ เออน่ะอ่านซะ
เอิ่ม
อ่านซะ
อืมเออ thank you ขอบคุณที่ให้กระดาษมาจดอะไรเล่นๆ
อ่าไม่เป็นไรครับสบายสบายครับพนักงาน นี่เราปลอมตัวเป็นตำรวจสำเร็จเขาไม่รู้ด้วยเป็นไง
แล้วคะผมได้ยินคุณด้วย
เอ้ยเดี๋ยวอ่านหนังสือแป๊บ ขุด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 ได้หนังสือมาสามเล่มไม่เอาละ นอนแป๊บ เฮ้ยเช้าแล้วเหรอยังนี่หว่าเออพอดีเปิด brightness เฮ้ยมืด
มืด
เอ้ยพอดีเปิด brightness สูงไว้นะครับก็เลยไม่รู้เฮ้ยมาน้อยบัดดีจ้ะ อุ้ยมีนอนนอนบนเค้ก อร่อยเลย
เวอร์ชันนี้ก็ bug การในการนอนนะครับ นอนอีกด้านนึงมาอีกด้านอุ้ยหมายค้นหนูอ่านถึงเช้าแล้วเนี่ยโอ้น้ำลายไหลเสร็จเต็มแล้วเนี่ย
ไอประตูบ้านไม่ต้องปิดนะ
ทำไมครับ
เออ ก็รู้อยู่มันแหลกเปิดยาก ไม่ต้องปิดนะลูกไอประตูโรงแรมไม่ต้องปิดนะพวกไอพวกสัตว์พวกมอนพวกม็อบมันเข้ามาไม่ได้หรอก
เพราะ
monster mob พวกเนี้ยมันฉลาดน้อยโง่เลยก็ว่าได้ ขนาดอยู่บนพรมยัง spin ไร้ราวเลย นี่ก็เหมือนจะเป็นคลิปไร้สาระอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับ
อย่ามันมันไม่ใช่ไร้สาระนี่อยู่กับคุณ Nater Gamer ที วีล็อกนะครับ
โอ้ยก็ก็รู้อยู่ว่า
ล็อก
มีผู้ subscribe ต้องสองคน สามคนแล้วก็ไม่ยอมทำคลิปต่อเชอะ เฮ้ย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 
ก็เน็ตหายทำไมอ่ะ
เอางี้เขาไม่เรียกเน็ตหายเน็ตโดนตาตา
อุ้ยได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะไอ้ผมจะปลูก
ได้ชุด
sugar cane ในน้ำนะครับมาดูสิครับ
ผมอยู่กับผมอยู่ในชูการ์เคน
มาเลยครับผมจะปลูก sugar cane ในน้ำนะครับ เห็นยังครับนี
ผ่มปลูก
ผมมาปลูกเอ้าคุณปลูกแล้ว ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่โอเคขอบคุณมากที่ปลูกให้อ้า
ไม่ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่ปลูก sugar cane และแหลกขนาดนี้อ่ะไปดีกว่านะครับ หลายๆคนจะสงสัยว่ามันคือ seed อะไรนะครับไม่รู้ครับจำไม่ได้ เนี่ยนะครับเดินตรงมาแถวๆนี้นะครับมันจะมีถ้ำอยู่ครับเจอซอมบี้หนึ่งตัวแมงมุมสามตัวนะครับ creeper อีกสอง นะผมก็ได้มาทำการปักท็อตไปเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเรื่อง การ monster เกิดนะครับข้างล่างนี้ก็
เงียบดิ
ข้างล่างนี้ก็นะครับมี diamond อยู่ประมาณ เจ็ดเม็ดนะครับผมลองเอ็กซเรย์ดูละเห็นอยู่ เห็นอยู่เจ็ดเม็ด
โอ้ยเงียบมากเลยเราจะปั๊มของ
เห็นอยู่เจ็ดเม็ดแล้วก็มีลาวาอีกอยู่ข้างๆเป็น lava land ไอ้นี่มันคือการ cast เกมถ้าเงียบมันก็ไม่ใช่ cast เกมสิเออ คติคติ
แล้วเมื่อไหร่เราจะปั๊มไม้ได้
เอ้ามันไม่เกี่ยวกับคำพูดอ่ะปั๊มเลยเราจะรอดูคุณอยู่ตรงนี้
อุ้ยแหลกมากเลย
เอาเราไปตีหมูอีกเดี๋ยวก็ได้เนื้อหมูมาปั๊มไม่ได้อีก
อุ้ย
<laughs> บอกแล้วอ่ะ โยนเนื้อหมูไว้ในพรมเดี๋ยวไปเก็บเองชอบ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 เนื้อหมูดิบชอบเนื้อหมูดิบ
เชื่อมเนื้อหมูนี่
อ่าชอบนี่นะครับชอบเนื้อหมูนี้ หมูมันนุ่มดีเอ้ามีหมูสุกแต่ไม่แต่ไม่กินหมูดิบเอ้ยมีหมูสุกแต่ไม่กินหมูสุกไปกินหมูดิบ
มีหมูสุกไม่กินหมูดิบ
ไปเร็วมาปั๊มอะไรเนี่ยในพนักงานเนี่ยแล้วโดนใครตีอีกล่ะ
แล้วใครแล้วใครต่อยวะเมื่อกี้
เอ้ยจะรู้เหรอไม่ได้ต่อยเนี่ยยืน
เมื่อกี้มันเหมือนมันต่อยตรงเนี้ยเนี่ยต่อยตรงเนี้ย
ยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยใครจะไปรู้ล่ะ
เมื่อกี้พี่นิกพี่พี่นิกพูดปุ๊บมันก็เหมือนมีใครต่อยเลย
ไม่ได้ต่อยยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยแหลกๆอยู่เนี่ยถามท่านผู้ชมก็ได้หรือไม่ก็ไปดูในคลิปอ้ายโอ้ยเจ็บกระเทือนกระทบกระเทือนไปถึง
วิ sorry sorry
pickaxe โอ้ pickaxe แดงเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชมขอบขอบอ่ะ อย่าไปดูในคลิปเลยไปดูในคลิปได้เลยนะครับ Nater Gamer ที วี
ล็อก
ยังจะเติมอีก จริงๆผมจะอัดแมปกับคุณนัทนะครับ
แต่พอดีแบบผมอัดไปได้มัน
นะครับท่านผู้ชม ไอหมาตรงนี้ครับที่มองหน้าผมอยู่ไม่ต้องถามนะครับหมาใครไม่ใช่หมาผมนะครับ บอกที่นัทหมาใคร
มาผม
ทุยหมาคุณดิวนะครับ ไม่มี อันนี้คุณนัทยังไม่มีหมาเลยครับอยากได้หมาไหมครับ
ไม่เอาครับ ผมไม่เกิดปีจอ ผมเป็นหมาเรียบร้อยแล้ว
อ้าว เหรอจริงดิเรื่องจริงไหมเนี่ย
จริงดิผมเปิดปีปีจออะจอจานรู้จักปะ
อ๋อ
เนี่ยพอหยิบชะหยิบจานทีไรจานชอบหล่น
อ๋อไอเรื่องยายแก่ปะทุย คนละเรื่องนะมันนิทานอ่านจุบเนี่ย อ่าความจำเต็มงั้นจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย